โอ้เอาเถอะ
นี่นะคะ วันนี้ลูกค้ามาจัดของโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะโอ้โหชุดโซ่สเตอร์เลสนี่วันนี้ราคาน่าโดนสุดๆนะคะพี่เขาจัดไปอุ้ยเกือบ10ชุดเลยทุกคนดูดิ นี่นะคะ กี่ชุดนะพี่2 4 5 6 7 8เฮ้ยอันนี้อ๋อโอเค8ชุดนะคะ แล้วก็มีกระบอกโช้คหน้านะคะ ส่วนมากเป็นอะไรช่างเลย ก็นี้ขาตั้งนะคะ
โหลดด้วย
โห
นี่ชุดล้อนะครับล้องานโละ
นี่ผ้าเบรกนะคะผ้าเบรกหลังเวฟนะคะผ้าเบรกหลังจัดทุกตัวนะคะเบรกเวฟนีโอฟิกนะคะ6 2 4 6 8 10
เยอะมากเลยครับวันนี้ <laughs> นู่นก็กำลังขนมาครับ
โอ้โห
เดี๋ยวแยกกันคนละกองครับ